เอาใจผู้สาวทางปากกู
ถ้าเราเจอตอนเธอเป็นไม้ จะได้ที่ไหนน่าจะใส่น้อง ตอนเป็นวัยรุ่น ได้คุณเจ ไม่มา โน้นไม่ถึงกับเก่า ตาเจ้าก็เยี่ยมเขา พอใจเอาไปเป็น ที่โพสเอาตัวชมเป็นรอง ที่ไม่คิดว่าเจ้าคือคนชั่ว ตัวเจ้า ใจไม้สาว อะไรขับน้อง ไม้สาวตรง เสน่ห์ ไม่มีน้อง รักกับนางสาวไทย รักแฟนและใจหัวทำไม เจ้า โอ้ที่เราเป็นผู้เจ้า เจ้าคงชำนาญการบ้านที่บ้าน คงจะไม่ได้คุณได้เดือนการบ้านการเรียนคงบังวัน
สุดยอด นะครับขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกัน บ่าวจุนทีมงานไทยจะสนเก็บภาพสูงๆให้ทั่วจักบาทเลยเด้อภาพมุมสูงๆพี่น้องโอ้ยนะว่ามันงานฟรีวะ บัตร120 บาทอันเนี้ย มืออื่นก็อยี่ศรีสะเกษมือกับศรีสะเกษพี่น้อง สามมือเดือนมาหันกัน10 มือต่อกันหลายสมองคือกัน ขอบคุณทุกกำลังใจฤดูกาลนี้ครับประคับประคองให้จบฤดูกาลฤดูกาลหน้าครับพี่น้องครับผมจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนใหญ่ยิ่งใหญ่ก็นี่ครับอยากได้แดนเซอร์120 คนบนชีวิตสาวน้อยเพชรแพงครับบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง พี่น้องมีลูกมีหลานอยากไปเป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรแพงครับ เชิญครับแล้วก็ศิลปินยังเปิดรับออดิชั่นช่วงปีฤดูกาลนะครับแต่ว่าอยากได้หลายก็คือแดนเซอร์เด้อพี่น้องครับ ฤดูกาลหน้าผู้ใดอยากสมัครเชิญเลยนะครับ รุ่นนี้มันหัวเครื่องแล้วคุณแม่มันหางเคียงดอก พบกับชีวิตต่อไปนะครับพี่น้องครับ ชีวิตเก่ามาไปเก่ามาใหม่ไปเก่าไปใหม่มาโอ้ยผมตื่นเต้นน้องพเย็นนะเว้ย บอกแล้วน้ำไผ่ไรไผ่ หลงปากน้ำ โอ้ท่านนายกบอกโอ้เป็นเจ้าภาพเพราะเราท่านนายกเอ้ย นายกอยู่ตำบลยังก่อนท่านนายก ตำบลสมอเนาะ เออขอบคุณหลายครับ เป็นที่สาวน้อยเดือนแพง เดี๋ยวครับนางเอกไม่สาวน้อยเดือนแพงชื่อว่าหยังก่อ ชื่อหยังก่อ เอาพวกเจ้าผู้หูเร็วแท้ บอกฟ้อนสวยด้วยสวยไม่สวยจะทำมึงเอาเด้อ สวยบนเวทีครับพบกับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง